สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Wannabe by Wannapa สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์สูตรขนมอร่อยๆให้กับเพื่อนๆได้ลองทำกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะค่อนข้างเอาใจสายคลีนเลยนะคะ เพราะว่าไม่แป้ง ไม่นม ไม่เนยนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ไม่เยอะด้วยสูตรนี้หวานน้อยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายคลีนนะคะ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนเลยนะคะ ที่เราจะได้มี snack อร่อยอร่อยกรอบหอม หวานน้อยนะคะ แต่รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ จากอัลมอนด์นะคะ ใครที่อยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกสัปดาห์ที่เราจะมาแชร์สูตรขนมอร่อยๆให้กับเพื่อนๆ ได้เก็บสูตรนะคะ หรือลองทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพาไปทำอัลมอนด์บาร์นั่นเองค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ให้เราวางชามผสมบนหม้อน้ำร้อนนะคะ จากนั้นเติมไข่ขาวตีนสักเล็กน้อย ก่อนที่เราจะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลละลายได้เลยค่ะ เมื่อน้ำตาลโดนความร้อนจะค่อยๆละลายนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งได้เลยค่ะ อัลมอนด์บาร์สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่มีส่วนผสมเพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เติมวานิลา extract นะคะ ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเราคนจนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมใส่อัลมอนด์กันเลยค่ะ อัลมอนด์สไลด์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องอบก่อนนะคะ เพราะว่าสุกง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นให้เราใช้ช้อนสองคัน คนส่วนผสม อัลมอนด์และน้ำเชื่อม ให้คลุกทั่วอัลมอนด์ดีนะคะ สังเกตได้ว่าขั้นตอนนี้ให้ทำอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าอัลมอนด์จะแตกหักได้ง่ายนะ จากนั้นไปดูวิธีการตักใส่ถาดอบกันได้เลยค่ะ สำหรับการวางอัลมอนด์นะคะ ให้เราวางบนถาดอบที่เราเตรียมรองกระดาษไขไว้แล้วนะคะ เพื่อกันไม่ให้อัลมอนด์ติดถาดนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ช้อนสองคันเกลี่ยอัลมอนด์ลงบนกระดาษไขให้มีขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่ให้เรากดเขาให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องวางห่างกันมากนะ เพราะเขาจะไม่ขยายตัวค่ะ สำหรับสูตรที่เราทำในวันนี้นะคะ ก็จะได้อัลมอนด์อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะ เพียง สิบ นาทีขนมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life.